แปลกมากเนาะอย่างที่ผมบอกอะผมเห็นคลิปสัมภาษณ์ ของนักข่าวที่สัมภาษณ์พี่อ้วนนะ ที่เอามือชี้หน้าต่อปากต่อคำว่าท่านได้เสนอไอ้นั่นไอ้นี่ไปไหมเนี่ย ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนะผมอยู่ในแวดวงข่าวการเมืองติดตามการเมืองมาตลอดตั้งแต่ปีสี่แปด สี่เก้าไม่เคยเห็นที่ว่า ไม่เคยเห็นคุณปากเก่งรัฐบาลทหารอย่างนี้เลย แล้วเมื่อเรามารู้ความจริงจากวาสนานานุ่วมหรือท่านสนธิลิ้มว่าคุณประยุทธ์สมัยเป็นแม่ทัพภาคที่สองอะ ตั้งหากล่ะที่ปณีประนอมกับกัมพูชา ยอมให้เขามาตั้งนั่นตั้งนี่ลุกล้ำเข้ามาเอาปืนคกยิงตอบโต้ไม่ตอบโต้เต็มกำลัง เราก็ยังผ่านมาได้ แต่ตอนนั้นคุณก็ไม่เคยไปตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันไม่เห็นจะอยากรู้ข้อตกลงอะไรเลย หน้าที่สุดแล้วเนี่ยทุกวันนี้ทุกคนมีความมโนกันมากว่าเพื่อไทยแม่งเอาดินแดนไปขาย เออทักษิณกับอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาเอาโอ้โหหอบดินแดนไปให้ เราจะเสียดินแดนแล้วเราจะอยู่ไม่ได้แล้ว เราเข้าขั้นนั้นแล้วเหรอสังคมไทย สังคมของการไร้สติ ไร้ซึ่ง ข้อเท็จจริงเหตุผลประกอบใดๆร่ายยาวนิดนึง คือ การเสียดินแดนผมพูดไปในไลฟ์สดแต่มันอาจจะไม่เคยเป็น digital footprint อยู่ มันต้องผ่านสภาผมไม่แน่ใจผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปหรือเปล่า การเสียดินแดนตามรุ่นหกสิบไม่ว่าจะยกดินแดนใดๆพื้นที่ทางทะเลผลประโยชน์ทางทะเลใดๆเนี่ยต้องผ่านสภา ต้องมีการโหวตโดยสภาวาระสองวาระสามสวของพรรคน้ำเงินที่รักอธิปไตยนักหนาแต่เงียบกริบกับกรณีไทยกัมพูชาเงียบประหนึ่งว่าไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้ จะปล่อยให้มีการเสียดินแดนจริงๆเหรอสวเหล่านั้นสวที่คุณบอกว่าดีนักดีหนา ถัดมาสภาผ่านเลยปุ๊บปุ๊บปั๊บนั่นนี่อ่ะเราเรานึกกันว่าสมมุตินะคุณลองนึกว่าถ้าสภาผ่านได้เราจะยกดินแดนกว่าครึ่งของอีสานใต้ให้สมมุตินะ สมมุติว่าเขาจะยกให้ มันจะยกยังไงมันจะต้องมีการ ปักปันเขตแดนใหม่ ยังไงปุ๊บถอนกำลังทหารคุณคิดว่ากองทัพบกจะจะยอมไหมเพราะทุกวันนี้เขาก็ไม่ยอมเพราะในความเชื่อของคุณทุกวันนี้คุณเชื่อว่ากองทัพบกทำงานนอกเหนือคำสั่งรัฐบาลซึ่งไม่เป็นความจริง คือคุณเป็น inception มากคือคุณแม่งอะไรก็ได้ที่แม่งฝ่าฝืนความเป็นจริงทุกอย่างคือคุณเชื่อหมด รัฐบาลทำงานโดยมีกองทัพบก เป็นหน่วย support กองทัพบกทำงานภายใต้กระทรวงกลาโหมกระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงหนึ่งในรัฐบาลไทย อ่ะถ้าพูดแบบนี้นะ ถ้าพูดแบบนี้ถูกไหม คุณก็จะวิตกได้ว่าถ้ารัฐบาลฝ่ายการเมืองเขาแอปพูฟมาแล้วกองทัพบกจะไม่ทำอะไร อันนี้เป็น option หนึ่ง along the way นี้ แต่ในขณะเดียวกันนะตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณเชื่อเหลือเกินว่า กองทัพบกทำงานเอกเทศเป็นรัฐอิสระออกจากรัฐบาลไทย สิ่งที่กองทัพบกทำทุกอย่างแถลงการทุกอย่างนั้นไม่ผ่านการเห็นชอบจากรัฐบาลไทย พูดเองเออเองประหนึ่งรัฐอิสระ ถ้าหมายความว่าอย่างนั้นก็แน่นต้องห่วงครับ ถ้าสภาผ่านทหารไทยก็ไม่ยอมเสียดินแดนอยู่ดี ผมก็เลยไม่รู้ว่าคุณใช้หลักคิดไหนมามโนเรื่องนี้ ผมจะสรุปให้ฟังตรงนี้เลยว่าหนึ่งไม่เคยมีการเสียดินแดน นับตั้งแต่ปราสาทเขาวิหาร สองพันห้าร้อยห้า และนั่นไม่ใช่ดินแดนคือตัวปราสาท พื้นที่รายรอบยังเป็นของไทย <sighs> ไม่มีความรู้กันอะ แต่มีเน็ต แล้วก็ขยันโพสต์ ขยันแพร่ม น่าเบื่อ น่าเบื่อมาก